มากับน้องพลอยนิชานะครับเป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้เราก็มา ดูนะครับว่าน้ำมันเริ่มลดแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ลดค่อนข้างไม่เยอะนะครับ นี่ก็คือร่องรอยของ หลังจากที่น้ำเริ่มลดนะครับ แล้วสภาพข้าวก็ เริ่มเน่าบ้างแล้วนะครับ ในวันนี้ก็น่าจะเป็นพายุเข้าอีกหนึ่งวันนะครับ ดูท้องฟ้าเริ่มมีเมฆค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วนาฝั่งตรงที่น้ำมันท่วมเยอะก็คือติดลำน้ำห้วยแล้วก็ลำน้ำมาดนะครับ น้ำมันก็เลยสามารถดันขึ้นมา ถึงข้างบนได้นะครับ ช่วงนี้ก็คนที่ทำนาอยู่ นาโคกก็คือนาบนๆนะครับ ก็ส่วนมากเขาก็จะได้ข้าวนะครับ คนที่ทำนาอยู่ตามนา ติดมาดติดห้วยอย่างนี้ก็ ไม่ได้แทบไม่ได้ข้าวเลยนะครับ ปีนี้นะครับ ก็มีข้าวที่ ยอด เหนือน้ำก็มีบ้างเป็นบางส่วนนะครับ ตรงนี้เราก็ยังไม่สามารถข้ามได้นะเพราะว่า น้ำก็ยังท่วม อยู่นะครับ ฝั่งนั้นก็ลดเยอะแล้วครับ เริ่มลดเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำท่วมอยู่นะครับ แล้วก็เดินข้ามฝั่งได้นะครับ ที่เรามาถ่ายเราเดินข้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ลึกมากนะครับ ฝั่งนั้นก็โผล่นะครับเห็น ข้าวที่ตายนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับข้าวมันออกรวงแล้วนะครับพอดีโดน น้ำท่วมเข้าไปนะครับก็ ตายแล้วนะครับ เสียดายข้าวนะครับปีนี้ข้าวก็ค่อนข้างจะงามนะครับ นี่ก็เป็นเรือนะเป็นเรือที่ทำมาจากต้นตาลนะครับ เอาไว้ใส่เบ็ดใส่มองนะครับ ฝั่งนั้นก็เริ่มลดนะแต่ฝั่งนี้ก็ยังไม่ถือว่าลดเท่าไหร่นะครับดูข้าวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นข้าวที่ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็ ยอดข้าวก็พ้นน้ำนะครับ ดูข้าวฝั่งนู้นครับ นะครับน้องฟานิชาพี่กระปุกนะครับ งั้นก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ